สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรวมเลขเด็ดพารวยกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับ EP นี้แอดก็ได้รวบรวมแหล่งข้อมูลแนวทางเลขเด็ดไว้ให้ท่านผู้ชมผู้ฟังได้รับชมรับฟังกัน จะเป็นเลขเด็ดเลขดังจากอาจารย์ท่านใดบ้างนั้นโปรดติดตามกันได้เลย ก่อนรับชมรับฟังแอดต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไม่พลาดเลขเด็ดงวดต่อไปกันด้วยนะคะเอาละค่ะเรามาดูเลขเด็ดแนวทางที่ท่านแรกกันเลยค่ะ นะคะเรามาดูแนวทางที่ข้อมูลท่านแรกกันเลยนะคะ แนวทางข้อมูลท่านนี้ท่านให้เลขเด่นมา 1 ตัวเป็นเลข 2 ท่านจับคู่แนวทางข้อมูลให้มี 2 1 5 1 2 0 ท่านเน้นเลขเด็ดเด่นๆเลย 1 ชุดมี 25 และ 52 นะคะ ก็ 3 ตัวบน 2 ชุดค่ะมี 250 และ 251 ท่านทบทวนไว้เป็นแนวทางข้อมูลกัน ใครชอบแนวทางข้อมูลท่านนี้สามารถจดหรือแคปหน้าจอไว้ดูเป็นแนวทางได้เลย ขอบคุณแนวทางอาจารย์นอตตี้ด้วยค่ะ เรามาดูแนวทางข้อมูลท่านต่อไปกันเลยนะคะ แนวทางข้อมูลท่านนี้ ท่านให้สูตรแนวทางเป็นบนและล่างมานะคะ ให้มาชุดเดียวตรงๆเลย 85 ใครชอบแนวทางข้อมูลท่านนี้ สามารถจดหรือแคปหน้าจอไว้ดูเป็นแนวทางได้เลยนะคะ แล้วก็มีให้ไว้เป็น 86 80 ล็อก 87 83 และ 84 ก็เป็นแนวทางข้อมูลดีๆนำมาเสนอผู้ชมผู้ฟังกัน ขอบคุณแนวทางขนมไทยด้วยค่ะ เรามาดูแนวทางท่านต่อไปกันเลยค่ะ แนวทางท่านนี้ท่านให้เลขเด่นมานะคะ มี 2 กับ 3 จับคู่แนวทางให้มี 2 1 2 0 2 3 3 1 และ 3 3 3 ตัวบน 2 ชุดท่านเน้นให้เป็น 931 และ 531 ก็มีทบทวนสถิติย้อนหลังที่ผ่านมาของงวดวันที่ 1 ตุลาคม ปี 2567 56 ก็ผ่านนะคะ ใครชอบแนวทางข้อมูลท่านนี้สามารถจดหรือแคปหน้าจอไว้เพื่อทบทวนเป็นแนวทางได้เลย ขอบคุณแนวทางแอดหนุ่มสุพรรณด้วยค่ะ เรามาตามต่อที่แนวทางท่านต่อไปกันเลยนะคะ แนวทางท่านนี้ท่านให้แนวทางสูตรเป็นหลัก10บนมานะคะ ก็หลัก10บนมีดังนี้มี 2 3 4 5 6 7 และ 8 ก็ท่านผู้ชมผู้ฟังชอบเลขตัวไหนนั้นสามารถเอาสูตรนี้ไปจับคู่เสี่ยงดวงเสี่ยงโชคกันได้เลยค่ะ ขอบคุณแนวทางข้อมูล @azaa ด้วยนะคะ เรามาดูแนวทางข้อมูลท่านต่อไปกันเลยค่ะ แนวทางข้อมูลท่านนี้ท่านให้เป็นแนวทางหลัก10ล่างมานะคะ ปักหลัก10ล่าง ท่านให้มี 4 มี 7 มี 8 นะคะ เรามาดูอีกชุดหนึ่ง อันนี้ก็เป็นปักหลัก10ล่างเหมือนกัน ก็มี 1 มี 5 มี 7 2 ตัวล่าง 12 ชุดตรงๆ ท่านจับคู่ให้มี ดังนี้ค่ะ มี 1 1 0 1 2 1 5 1 6 1 9 5 0 5 2 5 5 5 6 5 9 7 0 7 2 7 5 7 6 และ 79 ให้ไว้เป็นแนวทางข้อมูลกัน ใครชอบแนวทางข้อมูลท่านนี้สามารถจดหรือแคปหน้าจอไว้เพื่อเป็นการทบทวนแนวทางกันได้เลยนะคะ เราก็จะมีสูตรอีกแนวทางอีกชุดหนึ่งค่ะ เรามาดูแนวทางด้านล่างกันบ้างนะคะ ท่านให้เด่น 1 กับ 7 มานะคะ ให้เด่นเลข 1 จับคู่ให้มี 1 3 1 5เรามาดูฝั่งข้อมูลฝั่งขวาด้านล่างนะคะ แนวทางชุดล่างมี 4 มี 7 มี 8 1 5 7 0 1 4 7 ชน 7 ลอง 1 4 5 0 และ 8 ใครชอบแนวทางข้อมูลชุดนี้สามารถจดแคปหน้าจอไว้ดูทบทวนกันได้เลย ขอบคุณแนวทาง Rujilek นะคะด้วยนะคะ เรามาดูแนวทางต่อไปกันเลยค่ะ แนวทางท่านนี้ท่านให้เป็นเลข 10 ล่าง หลัก 10 ล่างมานะคะ แบบ 3 ตัวท่านให้ข้อมูลดังนี้ทบทวนสถิติย้อนหลังที่ผ่านมาก็ผ่านหมดเลยนะคะ ก็มาตามต่อกับงวดนี้เลยวันที่ 16 ตุลาคม ปี 2567 กันต่อ ท่านให้มี 2 มี 3 และ 4 ก็ใช้เป็นแนวทางไปจับคู่ตัวเลขที่ท่านผู้ชมผู้ฟังชอบกันได้เลยค่ะ ขอบคุณแนวทางข้อมูลท่านนี้ด้วยค่ะ เรามาดูขออภัยค่ะเรามาดูแนวทางต่อไปกันเลยนะคะ แนวทางเลขเด่นค่ะ ท่านให้สูตรแนวทางมาดังนี้ สูตร A มี 0 1 2 4 7 และ 9 สูตรเด่น B มี 2 4 5 6 และ 7 ชนเด่นมี 2 มี 4 มี 7 คู่เด่น 4 และ 7 ก็ชี้ขาดเลยเป็นเลข 7 นะคะ ใครชอบแนวทางข้อมูลอาจารย์ท่านนี้ สามารถจดหรือแคปหน้าจอไว้เพื่อเป็นการทบทวนกันได้เลย ขอบคุณแนวทางเอตทัคคะวิริยญาณด้วยค่ะ ก็สำหรับ EP นี้แอดก็ได้รวบรวมแหล่งข้อมูลไว้ ให้ท่านผู้ชมผู้ฟังได้รับชมรับฟังกัน จะเป็นเลขเด็ดเลขดังจากอาจารย์ท่านใดที่ท่านผู้ชมชอบนั้นก็ จดไว้เพื่อเป็นแนวทาง ศึกษาดูเป็นแนวทางซื้อตัวเลขสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลกันได้เลยนะคะ ท่านผู้ชมผู้ฟังใครอยากคอมเมนต์อยากได้แนวทางข้อมูลท่านใด ก็ฝากคอมเมนต์เข้ามากันได้เลยนะคะแอร์ก็จะนำข้อมูลแหล่งแนวทางที่ท่านผู้ชมผู้ฟังอยาก ให้หามาไว้ให้จะนำเสนอไว้ใน EP ถัดไป ขอบคุณท่านผู้ชมผู้ฟังที่เข้ามารับชมรับฟังด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอด ได้ทำคลิปดีๆต่อไปกันด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ